แทงเข่าโยนครับ ปัดล่างไม่เสียนะครับไม่เสียศูนย์นะครับถือว่า balance น้ำหนักได้ดีครับ นี่แทงโต้นะครับเหนือธรณีก็ช่วงปลายยกทำได้ดีนะครับ
อ่ะตอนนี้อยู่กับเพชรเอกครับ นี่หัวหน้าคณะครับสวัสดีครับพี่ครับ
ครับครับครับ
วันนี้เป็นไงบ้างพี่เราไปพลาดตรงไหนครับ
ครับอืดนิดนึงอืด แต่มัวแต่ตะกายเขาอะ
อืม
ไม่ขวางฟันนะ
อ๋อคือไม่มีอาวุธนำเข้าไป
ใช่ใช่
ใช่ไหม
คืออะไรจะตะกายเขาก็ตั้งรออย่างเดียว
ครับ ก็ วันนี้โดนแก้มือแล้ว เป็นไงบ้างเพชรเอก
อืดหน่อย
อืดไป อยากจะบอกอะไรแฟนๆบ้างวันนี้
ก็ขอโทษ แฟนมวย
ครับรู้ครับ
เอาใหม่นี่ครับ
ครับ
มาขอโทษครับ เป็นไงบ้างครับน้องชายครับ
ครับ
อยู่กับผู้ชนะ
ครับเก๊กเก๊กเก๊กมานี่ก็
วันนี้เป็นไงบ้าง ถือว่าพอใจผลงานไหม
ดี พอใจครับแต่ มันก็เป็นอืดๆอยู่ครับเป็น
เออ
ยังไม่พิวมันก็2-3
นานๆต่อยที
เดือนนะครับถึงมาต่อยอีก
อ๋อก็คือล่าสุดก็แพ้เข้ามานี่แหละใช่ไหมที่อตก
ครับว่า ครับผม
นะครับวันนี้อยากจะขอบคุณใครบ้าง
ขอบคุณอาจารย์ดินครับแล้วก็ขอบคุณ น้ากุหลาบขาวแล้วก็แม่เอแล้วก็ ค่ายมวยจิตเมืองนนท์ทุกคนครับแล้วก็คนที่ตามมาเชียร์ครับ
ครับ
วันนี้ก็ทำเต็มที่แล้วครับ
ครับผมแล้วมาอยู่จิตเมืองนนท์เลยไหม
ก็มาอยู่เลยครับ
เป็นไง
ไฟนี้เป็นไฟแรกครับมาซ้อมก็
ฮะ
บำรุงดีครับแล้วก็
ให้ทองบาทหนึ่งครับซอยเอโทรมาให้ทองบาทหนึ่ง
ครับ
อ๋อ สอเอ๋อาจีเท่าไหร่
ทองบาท
ทองบาทหนึ่งครับ
ทองบาทหนึ่งนี่โทรมาพอดีเลย
ครับผม
ใช่ครับใช่ครับ
นี่ครับเพชรมหาชนอาจารย์ดิน
ครับขอบคุณพี่สิกนี่ครับ
ครับ
ที่คอยดูแลเวลาอยู่ค่ายครับ
เด็กคนนี้เป็นไงบ้างอาจารย์ดิน
ครับเขามีความตั้งใจก็เราก็ดีใจด้วยครับเพราะว่าเขาประสบความสำเร็จทำความสำเร็จครับก็
ครับแม่
คือว่าเด็กบ้านนอนสอนง่ายก็มันก็ย่อมได้รับผลตอบแทนที่ดีกลับมา
ครับ
สู่ตัวเขาเราก็ดีใจด้วยครับผม
ครับผม
ครับขอบคุณครับอาจารย์
น้องชายบอกแฟนๆหน่อย
ครับก็ไฟหน้าก็ติดตามนะในลูกวิทยาด้วยครับไฟหน้าก็ตั้งใจซ้อมเหมือนเดิมครับ
เป็นจิตเมืองนนท์แล้วเป็นจิต
ครับเป็นจิตเมือง
เป็นเนื้อนี้
เมืองนนท์
นนท์ละ
จิตเมืองนนท์ครับไฟหน้าครับ
เอาละครับนี่ครับเหนือธรณีจิตเมืองนนท์ครับ นักมวยคนใหม่ของค่ายจิตเมืองนนท์ครับ มาหมาดๆเลยวันนี้เก็บชัยชนะได้ครับ
ต่อย 1-2 ครับ จะเตะแล้วขยับเอาไว้ครับเปลี่ยนใจครับ ดูจังหวะใช้ศอกนะครับเตะซ้ายเจอสวนหมัดด้วยหมัดขวา ตีเข้าชายโครงครับ นะครับจังหวะขึ้นคอครับ แย่งกันสอดนะครับภาษามวยเรียกว่าอย่างนั้นนะครับตีได้นะครับเพชรเอกตีเข้าชายโครงแล้วก็จังหวะเฉือนศอกครับ นี่ครับจังหวะเตะตัดล่างครับ เราจะเติมด้วยเข่าแต่ว่า จังหวะไม่ทันนะครับลูกนี้เตะด้วยแข้งนะครับเข้าทั้งแข้งโดนสวนครับ แทงเข่าโยนครับ ปัดล่างไม่เสียนะครับไม่เสียศูนย์นะครับถือว่า balance น้ำหนักได้ดีครับ นี่แทงโต้นะครับเหนือธรณีก็ช่วงปลายยกทำได้ดีนะครับ จับไม่ถนัดจับแล้วยัง